นาคสาบานว่านี่คือนาคทำไมมันอ้วนแบบนี้วะเนี่ยไม่เป็นไรก็น่ารักอยู่ไหนลองย่อให้มันเป็นเด็กสิอุ้ยใช้ได้ดูดิขาต้มเตี้ยมต้มเตี้ยมน่ารักเชียร์ทักทายผู้คนเลยแบบนี้ทำตัวใสๆน่ารักน่ารัก
ผมรวยที่สุดแล้วเนี่ยผมเข้ามาในเซิร์ฟมาแจกตังค์คนเดียว
เช็ดเค
ครับ
โหลอันนั้นมันผีโหลดยาหลอก
มาพี่หล่อพี่ยาหลอน
บัญชีมาเลยเดี๋ยวผมโอนให้
เย็ดเคพี่เอาบัญชีมาเลยเดี๋ยวโอนมาให้ว่ะเสียจัดนี่มันมิสเตอร์บีไทยแลนด์ชัดๆ
ใครที่กำลังตามหาร้านเติม Robux ผมมีร้านจะมาแนะนำ Lawabux ร้านรับเติม Robux แบบ ID Pass ID ต้องอายุเกิน 14 วันด้วยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเติมไม่ได้นะครับ ทางร้านเนี่ยยังรับกด game pass rate 7ด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy อีกหลาย map จะนับไม่ถ้วนเลย แล้วก็ยังรับฟาร์ม map Blox Fruits ด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
นาคน้อยมาแวว
ไม่ต้องเล่นแต่สาวไง
เดี๋ยวโอ้ยมิสเตอร์บิดตัวจริงเปล่า เห็นหน้าท่อเลยวะเฮ้ยผมว่าเซิร์ฟนี่คนก็เยอะนะแต่เขาชอบแบบไปแยกคุยไกลๆต้องตามลองดูเพื่อจะเจอคนที่เขานั่งคุยกันเอ้ยนี่นะ
10 minutes later.
วิ่งมาสองตัวน่ะ
บวย
อ้าว
มัน
<laughs> เอางงงเอางงงงดิ <laughs> งงดิ <laughs> ทำไมหน้ามันอ้วนแบบนั้นวะ โมไอจมดิน
เอาตัวละครโมไอผมขึ้นมาผมไม่อยากเป็นหนู
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยหนูเฉย
ตัวอะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะ
ให้เดาให้เดา
ตัวอะไรอ่ะ
โอเค
ให้เดา
อุ้ย
โอเคเออโอเค
หมานะ
หนูท่อแน่เลยหนูท่อ
โอเคโอ้โห
หนูท่อ
อ๋อหนูทอดหนูนาแมวน้ำไม้หมดโอ้ยหมาด้วยอ่ะล่าสุด
หมาน้ำใช่ไหม
ยังตามด้วยนี่ตามก็ยิงเลย
อะไรอ่ะ
แข็งตลอดไป
ชิบหายแล้ว
โอ้ยสตีฟโอ้ยเหมือนมากสมจริงเหลือเกิน <laughs> ตัวอะไรวะเนี่ย โอ้ดูดิเจ๊แค่คนน่ากลัว
อะไรหัวใจโก้กว่าเว้ยเฮ้ยตัวหน้าน้องหน้าโอ้ยทำกลมปิ๊กน่ารักมากเออ
ฮะ
เดี๋ยวขอแอดเพื่อนเขาโอ้ยฮิปโปนี่มา
โอ้ย what the hell คุณมองผมเป็นฮิปโปงั้นคุณก็เป็นกับผมด้วยซะเลย
เตียง
พอละหนีเลย
เป็นฮิปโปแล้ว
ฮิปโป เฮ้ยอ๋อกลุ่มสาว ยืนเลยนี่
ที่ว่าพี่สาวผมอยากคุยด้วยครับพอดีเขาไม่มีเพื่อนคุยคือคุยเป็นเพื่อนเขาหน่อยได้ไหม
นี่คุยกับเพื่อนเรา
นี่ผมมีอะไรให้ฟังอ่ะ
เฮ้ย
เพื่อนเราชื่อมิจิ
มีอะไรให้ฟัง ให้ผมให้ฟังแค่3 วิพอผมให้ฟังแค่3 วิพอ
ไป3 วิด้วย
ดูนะดูนะดูนะ
โอ้ยมันเหมือนเด็กเฮอร์หมอยอะเปิดเลย
ใครมันหัดดูหนังโป๊
เออใครหัดดูหนัง
ว่าไงครับ
ทำไมพูดได้ไหม
ได้
อีเหี้ยหลังกูหักแล้ววะ
แล้วผมก็จะขโมยตัวคุณไปด้วย
เอ้ย
ไปแล้วไปแล้วขโมยขโมยไปแล้ว steal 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 steal
จากไวอ่ะ
ไปแล้ว ไปแล้วโอ้ยควบคุมไม่ได้โอ้โอ้โอ้น้ำหนักเยอะเกิน โอ้ลบลบลบอย่าบังครับอย่าบังอย่าบัง
ไอ้
ไปเลยไปเลย
เข้าไปคุยแล้วอย่างเท่อะ
มาแล้วลบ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  โอ้ยมองไม่เห็น ชนเลยชนเลย เอาโอ้ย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 ไปมั่วแล้ว พอละ ทับเลยนี่ทับเลย
ทำไมน่ารักกับมึง ดูดิตัวอ้วนๆอ่ะ
ตัวด้วย
เราวันนี้
โว้ยถอยเลย ไอ้แม่งจะกินนาคไปละอันตรายเกินว่ะ อ๋ออ๋อวิ่งอ๋อวิ่งแบบ moonwalk อ๋อ เฮ้ยอาบิ หน้าตาอาบิ เฮ้ยหมาใคร ค่อนข้างอ้วนนะ
เขาบอกกันเราแค่นั้นแหละ
หมาใคร
ตอนนี้เราอยู่ในสวนสัตว์แล้ว
เฮ้ยตัวเฮ้ยงู เฮ้ยงู
เป็นเพื่อนแล้ว
จุ๊บมาครับคุณเมล แก้มเลย เฮ้ยคุณเราไม่ได้จุ๊บคุณนะเนี่ย จุ๊บเลยก็ได้ คุณเมลจะตามมาจุ๊บนะเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเอ้าทำไมอยู่กลายเป็นตัวหน้าอะ
อ้าวงง งง อยู่ก็เป็นนาคมองหน้าเลย
แพ้เชื่อมาก
ขโมยเลย ขโมยไข่เฮ้ยใครเปิดพระวะ หมุนเลยหมุนหมุนเลยหมุนเลยหมุนหมุน
ใครแกล้งใครแกล้ง อย่าเป็นหมามันเลย ไป
เสียงตัวอะไรอะเฮ้ยคุณเนี่ยมาใกล้แฟนเราได้ไหมเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยว
เอากลับไปเอากลับไป
ใกล้แฟนเราเดี๋ยวเตะลง
ไม่ได้ เขา เฮ้ยเฮ้ยหิมะติดล้อ
มาติดแล้ว
เฮ้ยอย่ามาใกล้
ดิฟเลยดิฟเลยดิฟเลยนี่นี่นี่ดิฟ
ไปดิฟ
เฮ้ยดิฟเว้ย
อะไร
ดิฟว่ะ
<laughs>
โอ้ยมีควันด้วย
มีควันอะไรอ่ะ
มีควันด้วยเฮ้ย
เฮ้ยดิฟรถแล้วมีควันด้วย
ฮะ
ดิฟเลยดิฟเลยดิฟเลย
ทำไมยืนบนนี้ได้ด้วยอ่ะ
ดิฟเลยดิฟดิฟดิฟเลยหลบหลบครับหลบน้องครับหลบหลบหลบ หลบ
ตลอดว่าพี่บัวเหมือนพี่บัวอ่ะแต่ไหนก็เหมือนพี่บัวแหละแต่ไม่ผมไม่ใช่พี่บัวนะ
เฮ้ยเหรอ
เฮ้ยอันนี้อะไรอย่างเนี่ย เอ้า
ไอ้เหี้ยมันทำกูอีกแล้ว
เอ้า
ตัวผมกี่โลครับ
เฮ้ย
กิโลบอก
เอ้า
ผมว่าแต่งศูนย์เลยนะเนี่ยตัวศูนย์หมดเลยอ่ะสายฟรีอ่ะ
ใช่เหรอ
เฮ้ย
สายฟรีอ่ะโหล
ทำไมนะ
สายโคตรฟรีอ่ะสายโคตรเท่เหมือนพี่บูม
สวัสดีครับพี่ปาวาน
เฮ้ยบอกผมปาวานผมโกรธมาก
มาใครอย่างไงขึ้นมา
เดี๋ยวอะไรอ่ะพาผมไปไหนเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ละพี่ไม่ใช่ละ
เฮ้ยพี่อะไรอ่ะ
เฮ้ย
ดูอะไรเนี่ย
บ้าพี่บ้า พวกพี่ผมฝ่ายกันป่ะ
Give it back. No, what did
โอ้ยตัวใหญ่มากเลยอ่ะแมงมุมอ้วนแมงมุมสุขภาพดี
เขาเอาอวตารเราไปเล่นอีก น่าเกลียด
โอ้ยเปิดเพลงแดนทำไมวะ เฮ้ย แต่งตัวน่ารักเชียร์ผู้ชายปะเนี่ย
สวัสดีครับไอ้
อะไรอะให้เดา ขยายตัวใส่เลย
เฮ้ยนี่มันคือ ตัวอะไร
ตัวอะไรให้เดาตัวอะไรล่ะ
นี่คือหมีป่าใช่ไหม
เข้าใจแล้วพี่ชาย
คือตัวหน้าเลยตัวอะไร
โอ้ยตัวหน้าตัวคนใหญ่
<laughs> ถ้าผมไปขโมยร่างคนอื่นนี่ผมว่าตัวละครที่เราขโมยมามันมีชุด 3D มันจะอ้วนปะ เอ้ยขโมยกัดขโมยกัด
ไม่ครับ ผมเป็นควายครับ
เฮ้ย
เฮ้ยนี่ไงควายอยู่นี่
เฮ้ยเอาแม่งว่าผมควายซะแล้ว
ตัวใหญ่มากเลยอุ้ย
เฮ้ย
ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้ว
ผมโชว์เดี๋ยวผมโชว์ดิดู
ยังวะ
รู้จักดูพิงป่ะ
เฮ้ย
ไม่รู้จัก
กูไม่รู้จักมึงอ่ะมึงใครเนี่ยพูดมากชิบหาย
จริงจริงเอ้ยมึงใครบอกดูไว้ดูไว้เนี่ย
ก็ดูกัดอ้วน กัดโคตรอ้วนเลย กัดอ้วนมาก หนีเลย กัดอย่างอ้วนเลย
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยโยย่างหายเขาคว้า